ตามกระแสหมอลำ กดติดตามนำแหน่เด้อ
ฮักเสียงอีสานลูกจังกลับมา ไม่ได้หมายความว่าหนูไปบ่รอดหนูกลับมาแม่บ่ได้หมายความจังสัน ในช่วงเสียงอีสานขาลงและวิกฤต หนูกลับมาแม่ขอบคุณมากเลย แม่ว่าฮอดไผเนี่ยที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้แหละแม่ยังไม่กล้าเอ่ยชื่อ ถ้าแฟนเพลงเปิดประเด็นขึ้นมานี่แม่สิเอ่ยชื่อเขาทันทีเลย จะเอ่ยชื่อลูกทันทีเลย หลังไมค์ก็มีโทรมาหาแม่ยายนกไหนบอกว่าไม่แย่งหมอลำคณะอื่นบ่บ่แย่งศิลปินจากคณะอื่น ขอโทษนะลูก ตอนนี้ผู้ใดแย่งไผแน่แบบโอ้โหมันถึง ถึงเหมือนเป็นประเพณีปฏิบัติของพระเอกคณะนี้ไปอยู่น้ำคณะนั่นคณะนั่นไปอยู่น้ำคณะนี้แม่เองเสียงอีสานก็ตั้งหลักไม่ได้เลยที่ลูกแม่เดินไปอยู่คณะอื่น ไม่รู้ด้วยซ้ำเนี่ยอันนี้เช่นเดียวกันเนี่ย แม่น่ะก็บ่ฮู้คือกันว่าเกิดหยังขึ้นแม่ถ่ายละครอยู่กรุงเทพ โอ้โทรมาละ ยายนก เป็นประธานภาคีเครือข่ายหมอลำหรือ ตอนนี้สิ่งที่ตัวเองทำมันคืออะไร อ่ะ แม่ขอขอแม่เองก็ต้องใจร่มๆถูกต้องค่ะลูก อันนี้ที่แม่ออกมาเว้าเนี่ย บ่ได้นำทัวร์ไปลงไผ และอย่าเอาทัวร์มาลงแม่ที่รักของแม่ แม่บ่รู้เรื่องหยังแม่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่แม่เว้าฮอดในครอบครัวเสียงอีสานนี่คือว่า ถ้าลูกคนที่จากแม่ไปแล้วลูกกลับมานั่นคือ ลูกสำนึก สำนึกดีที่จะกลับมา โจมกันลูก โจมปีกโจมหางแม่ และ เป็นอย่างแม่เว้าฮอดว่า เพราะนกน้อยอุไรพร ไม่ได้มีหลายคน มัจจุราช จึงต้องทนรอไปก่อนอย่าเพิ่งมาถามข่าวยายนก อย่าเฝ้ามาถามข่าวยายนก อ่ะ เว้าเรื่องเจ้าของบัดนี้ หนูไม่กล้าเปิดประเด็นอะไรหนูไม่กล้าไม่มีใครเปิดบ่มีไผเว้าเรื่องบ่ดีกับแม่เนี่ยแม่เห็นคอมเมนต์ไม่มีเลยอ่ะ ขอบคุณลูกมากขอบคุณแห้งขอบคุณหลายๆเพราะว่าหยังเพราะว่าลูกเพราะว่า เอฟ ซี นี่ยกแม่ไว้จุดหนึ่งแล้ว บริหาร เสียงอีสาน นั่นคือคนยุคใหม่เจนใหม่ น้องแป้งบอสเอ็ม มองสีเอาเด้ มองสีเอาว่า เพราะนกน้อยอุไรพรไม่ได้มีหลายคน มัจจุราช จึงต้องทนรอเธอไปก่อนถ้ากูซะก่อนมัจจุราช อาบน้ำแล้วแล้วมาหวีผม อ่ะหวีผมเนาะขออนุญาตนะลูกนะ ขออนุญาตฟังแม่สูต้องฟังแม่ ลูกต้องฟังแม่ บ่ฟังแล้วแต่บ่งึด เป็นหยังบ่งึด คลิปนี้เพื่อเตือนใจให้ลูกๆเบิ่งแย่งเจ้าของและถนอมสุขภาพจิต ถนอมจิตใจพ่อแม่ บ่ได้ว่าถนอมจิตใจยายนกได้ลูก ยายถนอมจิตใจยายนก อยากว่าหยังโทรมาคือสุวานั่นล่ะ ถูกต้องแล้วว่าเลย ยายนกบ่เป็นแม่เจ้าเจ้าอยากว่าให้เจ้าว่า หวีผม แล้ว มัดผมเนี่ยมันมัดส่งขึ้นสูงนี่เนาะรวบตึง นางเอ้ยล่มทวนลงวิน หน้ามืด ล่มทวนลงดีที่ลงใส่เตียงเจ้าของเนี่ย หลับตา ตั้งจิตตั้งสมาธิ กูตายบ่ได้ กูยังใส่หนี้บ่เบิด กูยังใส่หนี้บ่เบิด หนี้กรรม หนี้บุญที่ได้ของเกี่ยวกับลูกในบ้านตองหา ต้องมีบุพกรรมร่วมกัน หุ้นส่วน ผู้ให้กู้ให้ยืมเงิน เพิ่นจังหักจังหอมจังแพง จังให้ยายนกยืมเงินเพิ่นจังซอย กูตายไม่ได้อะ หลับตาแล้ว กูสิคอยมื่นตาขึ้นก่อนหน้า ว่ากูสิรอดหรือบ่รอด หรือกูสิต้องได้หามไปหาหมอ มื่นตาขึ้น บ่ตาย กูบ่ตายขอโทษเด้อลูกเออกูไม่ตายว่ะ ยายนกบ่ตายอันนี้ส่งข่าว ส่งข่าวหาลูกคันผู้ฮักยายนก มื้อนี้ให้ลูกดีใจมื้อนี้วันพระบ่ตัว แม่ยังบ่ตาย และที่หนูเข้ามาเม้นน่ะ แสดงว่าแม่ก็ดีใจที่หนูหนูยังมีลมหายใจอยู่